ได้แบบว่าเรียกว่ามาร่วมแบบว่า congratulation เพื่อนด้วยที่ได้รางวัลครับแล้วเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับเรียกว่าคนทางเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังในวงการของเออวายของเราครับนะครับผมก็อัปเดตผลงานกันไหมครับเดี๋ยวมาฟังนี้ก่อนดีกว่าฟังนี้ก่อนดีกว่า
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ซีรีส์รักปากแข็งกำลัง on อยู่ค่ะ สัปดาห์นี้ก็ อี พี ที่ แปด แล้วค่ะกำลังเข้มข้นเลยเนาะอืม
นะครับโอเคฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ล่ะ
วันนี้ครับกำลังใกล้จะได้รับชมกันนะครับ ในสิ้นเดือนตุลาคมนี้กับต้นเดือนพฤศจิกายนกับซีรีส์เรื่องอาสนขังทอง
ครับผมก็จบสอง สองโปรเจกต์นี้ครับ เราทาง idolfactory ยังมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อี ดี เอ เองนะครับผมแล้วก็ยังมีทั้งเอ่อ Four Element ที่เป็นโปรเจกต์ซีรีส์ วาย เอ่อ Girl Love สี่เรื่องนะครับดูในโครงการเองครับ รายการ T-Pop Stage Show ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ
อย่างฝั่งนี้เอาฝั่งนี้นะโอเค อี พี แปดเรายังเราก็คือแบบเติบโตขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปประมาณกี่ปีนะ
เจ็ดปีค่ะ
แล้วจะเป็นไงบ้างไหนรีวิวเป็นไง
ก็ ก็โตขึ้นแล้วก็จะเห็นมุมมองความคิดของทุกตัวละครที่เขามีความโตขึ้นเนาะ
ได้เห็นความพลิกผันของ character จากที่เมื่อก่อนเนี่ยพีมตามตื้อกี้มาตลอดคราวนี้จะเป็นกี้ตามตื้อพีมบ้างแล้ว
อืม อ่าใช่ค่ะ
ก็แล้วตอนนี้ดีเอเป็นยังไงเอ่ยเพราะว่าเมื่อเช้าวันวันเลยใช่ไหม
ได้ครับ
วันหก
เร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูการเรียกว่าเป็นเป็น pre ก่อนว่ากว่าจะเฟ้นหาน้องๆ หลายชีวิตหลักเกือบพันเนี่ย มาเหลือ สิบหก คนสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงในประมาณ อี พี สอง อี พี ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูกันในบ้านของ อี ดี เอ กันว่าเป็น Reality ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าน้องๆ กว่าจะมาเป็นศิลปินกันเนี่ย กว่าจะบุกป่าฝ่าดงความฝันมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่าก็
นะครับ
teaser ที่ออกมาที่มากเลย
นะครับใช่ก็อยากมาเราก็ติดตามด้วยครับ ติดตามอ่ะอย่าง อี ดี เอ เนี่ยอย่างทาง Workpoint เองนะครับแต่เรา Factory เราดูได้เจอทุกช่องนะครับ ทางเดี๋ยวช่อง เจ็ด เอง Four Element ก็จะตามมาต่อนะครับ
แล้วแล้วแบบนี้ไหมคะมีว่านอกจากผลงานพอแล้วก็จะมีเราแบบไปทัวร์ไป meet อะไรแบบนี้บ้าง
อ๋อ
มีอีเวนต์มากมายครับตอนนี้ก็ใครติดต่อยูดีเจก็เตรียมตัวเรียกว่าพักผ่อนมานาน
ใช่
ช่วงนี้คือเตรียมออกศึก
อ๋อ
ช่วงดูดูของเราก็ยังมี
ครับผม ใช่ครับ ครับ
อ่าแบบงั้นเดี๋ยวแบบฝากอะไรกับนี่เดี๋ยวแฟนทำเป็นอ่าเป็นลายไว้ก่อน
นะครับท้ายสุดนี้นะครับก็ฝากติดตามเองไม่ว่าจะเป็นเอ่อสมัยซัมฮาวนะครับรับปลาแข็งที่ตอนนี้กำลังเรียกว่า on air เข้มข้นเลย อี พี แปด แล้วนะครับผมส่งขายเองที่เร็วๆนี้จะมากันมาดูแบบเรียกว่าเป็นซีรีส์
ค่ะ
period period นี่ก็แบบว่า จริงๆจะเรียก period ไหมก็เป็นหลายอย่างที่หลายสมัยเหมือนกันเนาะหลายชาติเหมือนกัน
หลายยุคเลยครับหลายยุคเลย
มารู้กันว่าความรักของเขาจะสมหวังกันหรือเปล่านะครับตามมาหลายยุคหลายชาติมากๆนะครับอย่างที่บอกว่า
ครับผม
Four Element เองที่จะ on air เร็วๆนี้กัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น อี ดี เอ เองที่น่าจะ on air เร็วกว่านะครับรายการ Reality เองนะครับเฟ้นหาแล้วก็นักแสดง Girl Love รุ่นใหม่นะครับก็ฝากติดตามในทุกๆโปรเจกต์ของทาง idolfactory ด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>